การประปาส่วนภูมิภาคหรือกอปอภเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทย ให้บริการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานด้านน้ำประปาแก่ประชาชน โดยจัดหาน้ำดิบ ผลิต และบริการน้ำประปาที่มีคุณภาพตามข้อแนะนำขององค์การอนามัยโลกเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ครอบคลุมพื้นที่ สองร้อยสามสิบสี่ สาขาใน เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ หัวใจสำคัญของการได้มาซึ่งน้ำประปาคือระบบผลิตน้ำประปาด้วยมาตรฐานการผลิตอันทันสมัยทั้งเทคโนโลยีและการใส่ใจในทุกขั้นตอน รวมถึงการให้ความสำคัญกับแหล่งน้ำดิบ แม่น้ำลำคลอง หนอง บึง หรืออ่างเก็บน้ำ ซึ่งล้วนเป็นต้นทุนจากธรรมชาติทั้งสิ้น ขั้นตอนการผลิตน้ำประปาเริ่มจากสูบน้ำดิบไปยังสถานีผลิตน้ำ ปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบโดยการเติมสารเคมีประกอบด้วยสารส้ม ปูนขาวและคลอรีนลงในน้ำดิบในปริมาณที่เหมาะสม จากนั้นน้ำดิบจะไหลผ่านระบบกวนเร็ว ให้สารเคมีผสมกับน้ำดิบเพื่อช่วยในการสร้างตะกอนปรับค่าความเป็นกรดด่างกำจัดจุลชีพและสาหร่ายที่ปนมาในน้ำดิบ น้ำดิบที่ได้รับการปรับสภาพแล้วจะถูกส่งขึ้นไปยังบ่อแบ่งน้ำเพื่อควบคุมปริมาณน้ำเข้าถังกวนช้าและถังตกตะกอนแต่ละถัง น้ำจากบ่อแบ่งน้ำจะไหลมายังถังกวนช้าทำให้ตะกอนที่มีขนาดเล็กรวมตัวเป็นตะกอนที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากขึ้นสามารถตกตะกอนได้โดยแรงโน้มถ่วง น้ำจะไหลเข้าสู่ถังตกตะกอนเพื่อแยกตะกอนออกจากน้ำ ซึ่งตะกอนที่มีขนาดใหญ่จะตกลงสู่ก้นถัง และถูกระบายออกสู่รางระบายตะกอน น้ำใสที่ได้จะไหลล้นเข้ารางรับน้ำไปสู่ถังกรองน้ำ ซึ่งทำหน้าที่กรองตะกอนขนาดเล็กที่ยังหลงเหลือจากถังตกตะกอน โดยให้น้ำไหลผ่านทรายกรองเพื่อให้ได้น้ำที่มีความใสสะอาด น้ำใสที่ได้จะเติมสารคลอรีนในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อฆ่าเชื้อโรค หลังจากผ่านขั้นตอนการปรับปรุงคุณภาพน้ำแล้ว น้ำสะอาดหรือที่เรียกว่าน้ำประปาจะเก็บไว้ในถังน้ำใส รอการจ่ายไปยังผู้ใช้น้ำต่อไป การจ่ายน้ำประปามีสองวิธีคือ หนึ่ง จ่ายน้ำประปาจากหอถังสูง สอง จ่ายน้ำประปาด้วยเครื่องสูบน้ำ โดยการจ่ายน้ำประปาจากหอถังสูงนั้นจะใช้เครื่องสูบน้ำ สูบน้ำจากถังน้ำใสขึ้นไปพักไว้บนหอถังสูง แล้วจ่ายน้ำประปาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก และการจ่ายน้ำด้วยเครื่องสูบน้ำนั้น คือการสูบน้ำจ่ายผ่านเส้นท่อโดยตรงไปยังผู้ใช้น้ำ ซึ่งทั้งสองวิธีต้องใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องในการสูบจ่ายน้ำประปา เพื่อให้สามารถส่งน้ำไปได้ไกล และให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างเพียงพอและทั่วถึง การประปาส่วนภูมิภาคได้รับการรับรองจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ในโครงการส่งเสริมความเชื่อมั่นคุณภาพน้ำประปา และน้ำประปาดื่มได้ และในอีกหลายสาขาที่ผ่านการรับรองในระดับสากล คือ ระบบบริหารคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า ห้องปฏิบัติการตรวจสอบคุณภาพน้ำของการประปาส่วนภูมิภาค ตั้งอยู่ในพื้นที่การให้บริการทั่วประเทศ สามารถรองรับการตรวจวัดคุณภาพน้ำได้อย่างรวดเร็ว และทั่วถึง โดยได้รับการรับรองระบบบริหารจัดการห้องปฏิบัติการ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า เวอร์ชัน สองพันสิบเจ็ด อีกด้วยด้วยระบบการผลิตน้ำประปาต้องใช้พลังงานจากไฟฟ้าเกือบทุกขั้นตอน ค่าใช้จ่ายด้านค่าไฟฟ้าปีละกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จึงมีโครงการนำพลังงานทดแทนมาใช้ในกิจการของการประปาส่วนภูมิภาค โดยได้นำร่องติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ ณ สถานีผลิตน้ำบ้านถ่อน การประปาส่วนภูมิภาค สาขาอุดรธานีแผงโซลาร์เซลล์ถูกติดตั้งไว้บนถังน้ำใส พลังงานจากแสงอาทิตย์ถูกแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า และเชื่อมต่อกับระบบจ่ายไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดจะถูกดึงไปใช้งานในสถานีผลิตน้ำทันที ระบบโซลาร์เซลล์แห่งนี้สามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้ไฟฟ้า สามารถคืนทุนค่าติดตั้งได้ในเวลา เก้า ปี ในขณะที่แผงโซลาร์เซลล์มีอายุการใช้งานถึง ยี่สิบห้า ปี การประปาส่วนภูมิภาคมีแผนการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าใช้ในสถานีผลิตน้ำต่างๆ โดยจะมีกำลังการติดตั้งรวม ยี่สิบ เมกะวัตต์ หรือคิดเป็นพลังงานไฟฟ้าปีละ ยี่สิบสี่ ล้านหน่วย นอกจากจะช่วยลดค่าไฟฟ้าซึ่งเป็นต้นทุนหลักแล้ว ยังเป็นการใช้พลังงานสะอาด ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันต่อปี ร่วมลดปัญหาภาวะโลกร้อน ช่วยคืนความสมดุลให้สิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีการประปาส่วนภูมิภาคยังคงมุ่งมั่นสู่ความเป็นองค์กรชั้นนำระดับสากล ให้บริการน้ำประปาที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานและการบริการที่เป็นเลิศ ควบคู่ไปกับความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม สร้างความยั่งยืนร่วมกันตลอดไป